สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ วันนี้อยู่บ้านค่ะเพื่อนๆว่าง ไม่ได้ไปขายผักแล้วก็ไม่ได้เข้าสวนค่ะ บ้านสวน ทำนาเอาข้าวไว้กินเองค่ะเพื่อนๆเป็นข้าวหอมมะลิเนาะแล้วพ่อบ้านน่ะ นำข้าวเปลือกไปสีเยอะแกไปสีเยอะทุกครั้ง แล้วทีนี้ทุกปีอ่ะสีมาแล้วเราก็ใส่ถังไว้เนาะเราก็ไปซื้อถังมาแล้วก็มีฝาปิด มอดมันก็เข้าไปได้เพื่อนๆมอดเข้าไปได้ กินข้าวไม่อร่อยเหม็นขี้มอดเหม็นตัวมอดเหม็นเหม็นเขียวเหม็น ไม่อร่อย แล้ว ก็เลย ทำยังไงดี เราไปสีนี่เขาก็จะใส่ถุงปุ๋ยให้เราอย่างนี้มาเพื่อนๆจ๋านี่ เขาจะใส่ถุงปุ๋ยที่เราเอาไปข้าวเปลือกไปนั่นแหละค่ะใส่มาเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆถ้าข้าวเยอะๆเนี่ยเราใส่อย่างเงี้ยไว้มอดก็เข้าไปได้เข้าไปแล้วทีนี้เหม็น แก้ปัญหายังไง สีมาเยอะมากเพื่อนๆได้2ถุงปุ๋ย ปุ๋ยใหญ่ก็เลยไปซื้อถุงแบบนี้มา แล้วเราก็ใส่ถุงไว้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ 3-4 ลูก เหลืออยู่3ใบค่ะเพื่อนๆ แล้วดูข้าวเหลืออีก1ถุงปุ๋ยอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจะพอหรือเปล่า เนี่ยค่ะ3ลูกอย่างนี้ สีมาได้2วันเพื่อนๆเริ่มมาแล้วมอดเริ่มมาแล้วนี่ค่ะ1ตัว เวลาลูกสาวมาบ้านแล้วก็เอาไปกินเขาก็ไม่ได้เอาใส่ถุงเนาะเขาเอาใส่ถังใส่อะไรไว้มอดก็เยอะเขาก็บ่นเหมือนกันว่าเหม็น ก็เลยว่าจะเอาใส่ถุงแบบนี้ไว้ค่ะเพื่อนๆมาตักข้าวใส่ถุงไว้ค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิเนาะ เราไปให้ลงสีสีให้แล้วเราก็บอกให้เขาร่อนให้ได้ข้าวปลายมา 2-3 โลค่ะเพื่อนๆเพราะว่าข้าวเราตากแดดไม่นานเนาะตากแดดแค่3แดดข้าวก็เลยเป็นตัวดีเพื่อนๆ ข้าวเป็นตัวดีมากแล้วก็หอมมาก หุงกินแล้วค่ะเพื่อนๆเพิ่งหุงไป1ครั้งค่ะ ดูสิมอดมา เราซื้อที่ท้องตลาดไม่หอมนะคะเพื่อนๆนี่หอมดีมากๆเลยหอมแล้วก็เหนียว เราไปซื้อที่ตลาดเขาก็มีวิธีของเขาเนาะข้าวที่โรงสีใหญ่เนาะเขาทำยังไงก็ไม่รู้เขาเนาะข้าวไม่เป็นมอด แต่ของเรานี่ถ้าสีมาเยอะอย่างนี้รับรองกินไม่ทันมอดลงแน่เลย ก็เลยต้องหาวิธีอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเอาใส่ถุงไว้อย่างนี้ค่ะ จะให้ลูกสาวเอาไปกินที่ทำงานด้วยค่ะเพื่อนๆ ลูกสาวกลับไปที่ทำงานไปอยู่ที่ห้องก็ต้องโดนกักตัวแน่เลย เพราะว่าระยองเขาห้ามออกแล้วแต่คนเข้าเข้าได้ที่พนักงาน ออกจาก ตัวจังหวัดกลับบ้าน กลับเข้าไปได้แต่ ช่วงนี้เขาไม่ให้ออกแล้วเขาประกาศไม่ให้ออกแล้ว ลูกสาวไปบุรีรัมย์อยู่ไปบ้านย่า กลับมาบ้านที่กำแพงก็จะกลับไปที่ทำงานเขาเนาะ ทีนี้เขาก็ต้องถูกกักตัวอยู่14 วัน เดี๋ยวให้เขาเอาข้าวไปกินด้วยมีผักมีอะไรก็เอาไปกิน ลำบากจังเลยเพื่อนๆจ๋าโรคเนาะโรคระบาด นี่แหละ อยู่ดีๆก็คาดไม่ถึง ใช้ชีวิตกันแบบปกติทำมาหากินกันแบบปกติ พอมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นใช้ชีวิตลำบากเพื่อนๆใช้ชีวิตลำบากมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ ข้าวเป็นตัวสวยมากเนาะถ้ามอดเข้าแล้วมันเหม็น กินข้าวไม่อร่อย กินข้าวบะแซ่บ ข้าวดีๆสวยๆเนาะข้าวกระแพงแพงเพื่อนๆ ถ้าใครซื้อข้าวกินจะรู้เลย ข้าวถังละ400-500สมัยก่อนเมื่อ40 ปีที่แล้ว บ้านสวนก็ยากจนเนาะพ่อก็ไปเลื่อยไม้ในป่าเนาะ ได้ตังมาก็ไปซื้อข้าวที่ตลาด ก็สมัยนั้นเนาะถังละ150ก็ว่าแพงแล้ว แต่มันก็ผ่านไปหลายปีแล้วเนาะตั้ง 30-40 ปี ข้าวสวยๆเพื่อนๆ หุงก็เหนียวหอม อะไรจะเกิดขึ้นก็เก็บข้าวไว้กินก่อน มีข้าวไว้กินก่อนเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้หนังยางมาแล้ว จะมัดไม่แน่นค่ะเพื่อนๆจะเอานอนๆ เดี๋ยวไล่ลมออกก่อน อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจะเรียงนอนๆไว้ ไล่อากาศออก เดี๋ยวต้องไปซื้อมาอีกค่ะเพื่อนๆเอามาซ้อนพ่อบางเกินไป ซื้อมาน้อยเกินไป ซื้อมา7ลูกเอง7ใบ เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็คงได้กินได้หลายเดือนเหมือนกัน 2-3 เดือนนู่นแหละ ข้าวเนาะสีมาไว้เยอะก็ต้องทำแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเอาใส่ถังใส่อะไรนี่หม้อเต็มไปหมดเลยแหละค่ะเพื่อนๆเหม็น <laughs> คลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ